เหมือนจะโรแมนติกเปล่าเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> วันนี้มีนามีแขกนะคะ เพราะฉะนั้นมีนาจะทำ double chocolate muffin แต่ว่าตัวมีนาจะใส่กล้วยลงไปด้วยค่ะ เพราะตอนนี้มีนาบ้ากล้วยอยู่ ไข่ไก่ค่ะ 2 ฟองนะคะ มีนาใช้เบอร์ 2 อุณหภูมิห้อง จะเอาออกมาจากตู้เย็นก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก โยเกิร์ตค่ะ เศษ3ส่วน4ถ้วยตวงนะคะ ตัวโยเกิร์ตธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เราจะตวงยังไงให้ได้เศษ3ส่วน4ถ้วยตวง ตักไปเถอะค่ะ 1แก้วเนี่ยแบ่งเป็น4ส่วนให้ได้3ส่วนเท่านั้นเอง นมครึ่งถ้วยตวง ไม่ต้องเต็มปิ่มนะ เอาแค่ประมาณแบบครึ่งถ้วยตวงก็พอ น้ำมันพืชค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ไม่ต้องเต็มปิ่มเช่นเดียวกันค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันอยากจะบอกว่ามันเสร็จแล้ว <laughs> ใส่แป้งใส่อะไรพวกนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ง่าย ง่ายเกินห้ามใจ พวกมัฟฟินเนี่ยค่ะทำง่าย ใครไม่มีโยเกิร์ตนะคะ ใช้ sour cream ได้นะคะ sour cream มันก็คือในโยเกิร์ตหรือเปล่า sour cream กับโยเกิร์ตแตกต่างกันยังไง เขียนมาข้างล่างนะคะ ใต้คอมเมนต์ให้ที เพราะว่าตัวมีนาจริงๆน่ะ ก็ไม่ได้รอบรู้จักรวาลไม่ใช่แบบผู้รอบรู้อะไรขนาดนั้น ก็ต้องถามความรู้จาก FC นี่แหละค่ะ ไม่ใช้น้ำมันพืชใช้เป็นเนยละลายได้ไหมคะ สูตรนี้ขอเป็นน้ำมันพืชนะคะ เนยละลายไม่ควรค่ะ เพราะว่าเราใช้ ตะกร้อมือตีเท่านั้นเอง เรามาเตรียมของแห้งกันค่ะ แป้งค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ประมาณ 1ถ้วยตวงอีกเศษ3ส่วน4ถ้วยตวงนะคะน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวง มีนาไม่อยากให้หวานมาก ใครอยากหวานใส่ไปเลย1ถ้วยตวง ผงโกโก้ค่ะ 3ช้อนโต๊ะพูนๆ ใส่ไปโรด ลืมใส่ผงฟู ผงฟูค่ะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ถ้าใครมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาใส่ไปประมาณ1ช้อนชานะคะ แต่มีนาไม่มี มีนาไม่ใส่ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีไม่ใส่ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ร่อนจ้ะ ร่อนลงไปเลยแล้วกัน ที่ร่อนก็เล็กเหลือเกิน ขอร่อน2รอบนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศกี่องศารู้ไหม อากาศ 20 องศา อากาศดีมาก คือเวลาเราทำมัฟฟินเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสค่ะตัวมัฟฟินน่ะมันเป็นอะไรที่ ไม่นุ่มมากไม่แข็งมาก มันจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกมันอร่อยอ่ะมันจะกึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งแข็งกึ่งกึ่งนุ่ม แต่มันอร่อยในแบบของเขา อ่ะแต่มัฟฟินเขาก็อร่อยในแบบของมัฟฟินเขาเองนะคะ นี่ น้ำตาลทรายเนี่ยนะคะใส่ไปที่หลังก็ได้นะเพราะว่าร่อนแล้วมันก็จะติดอยู่กับตะแกรงลืม คือเราร่อนแป้งเสร็จแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลทรายอ่ะเท่านั้นเอง ขออนุญาตนะใส่มันไปเลย เสร็จแล้ว ทำอย่างไร เสร็จแล้วเราก็เทค่ะ เทของเหลวของเราเนี่ยนะคะใส่ลงไปจวบง่ายจะตาย คนเลย คน ผงโกโก้นะคะใส่ไปได้ถึง5ช้อนโต๊ะนะ แต่ว่ามีนามีแค่3ช้อนโต๊ะมีนาก็ใส่ไปแค่3ช้อนโต๊ะ คนเร็วๆค่ะ อย่าคนนานคนนานแล้วเดี๋ยวเค้กเหนียว คนไปทางไหนก็ได้จะไปทางเดียวหรือไม่ทางเดียวกันก็ได้เสร็จแล้ว เรียบร้อย ความที่เป็น double chocolate ใช่ไหมคะเราก็จะใส่ช็อกโกแลตไปค่ะมีนาจะใส่ช็อกโกแลตเนี่ย ลงไปจะเป็นช็อกโกแลตชิพแบบไหนก็ได้ค่ะตัวนี้ประมาณ100กรัมหรือประมาณ1ถ้วยตวงนั่นแหละใส่ลงไป เสร็จแล้ว มีคอนเฟกอาหารเช้าเหลืออยู่นิดนึง ก็ใส่ลงไป แล้วก็ จะใส่ช็อกโกแลตตัวนี้ลงไปอีกคือ พวกช็อกโกแลตพวกคอนเฟกเนี่ยพวกกล้วยอ่ะหั่นรวมๆกันให้ได้2ถ้วยตวงใส่ลงไปเลย Double ไง double ช็อกโกแลตไง แถวบ้านเรียกว่าทำขายก็ถึงตายอ่ะขาดทุน ใส่ลงไปค่ะ หักกล้วยมาลูกหนึ่ง หั่นเลยค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวชินแล้วชินแล้วไม่ต้องกลัวมันจะบาดมือ มีนาจะหั่นเป็นเต๋าแบบนี้ เห็นไหมคะหั่นเป็นเต๋าแบบนี้ใส่ลงไปเลย อร่อยมากนะ เป็นสูตรส่วนตัวเลยแหละบอกเลย ใส่ไปอีกสักลูก เพื่อความนัว ใส่แคนเบอรี่ได้ไหมคะใส่ได้ค่ะใส่ส้มได้นะคะส้มส้มแช่อิ่มอ่ะส้มเชื่อมอ่ะ ตัวนั้นอ่ะกับช็อกโกแลตอ่ะมันเข้ากันนะคะแต่ว่ากับกล้วยเนี่ยก็เข้ากันเช่นเดียวกันนี่ อยากใส่วอลนัทใส่ แต่ว่างวดนี้ไม่ใส่ขี้เกียจแกะ <laughs> ขี้เกียจแกะ คุณมีนามีขี้เกียจแกะ ช้อนเลยค่ะ ใช้ช้อนขั้นเดียวก็ทำมัฟฟินได้ค่ะ อุ่นเตาอบนะคะที่ไฟ 180 องศาไฟบนล่าง จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้จ้ะ คนค่ะ คนทุกอย่างเข้ากัน คือ ถ้าเหลวไปเติมแป้งค่ะ ถ้าหนืดไป เติมนม นี่ เนื้ออย่างเงี้ยได้แล้วนะคะ แต่ว่าจะได้เป็นเนื้อนุ่ม แต่ว่าส่วนตัวมีนาอยากได้เนื้อแน่น เนื้อแน่นมีนาจะเติมแป้งไปอีก1ช้อนโต๊ะ 1ช้อนโต๊ะพูนๆด้วย ไม่ร่อนด้วย ใช้แป้งเค้กได้นะคะ ใช้แป้งเค้กจะดีงาม การทำมัฟฟินนะคะ ไม่จำเป็นต้องคนให้เขาเรียกอะไร แป้งหายไปหมด ให้เห็นเป็นเนื้อแป้งขาวๆแบบนี้ก็ได้ ไม่มั่วนะ อันนี้ไม่ได้มั่วนะ อันนี้เรื่องจริง ไม่มีถ้วยมัฟฟินค่ะ ทำยังไงคะ เดี๋ยวจะสอน ตัดกระดาษเนี่ยค่ะ กระดาษไขเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะ แล้วก็วางลงไป แล้วก็เอาแก้วนะกดจ๊วบ มันก็จะได้เป็นรูปทรงของถ้วยมัฟฟินของเรา มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ใส่ตัวเค้กเราลงไปแบบนี้ ถ้าสมมติใครทำที่บ้านนะ ไม่ได้ทำขายอะนะ กดแล้วก็จัดทรงค่ะ จัดทรงให้เขาเป็นรูปถ้วย ใครจะใช้สกู๊ปไอติมตักก็ได้นะคะ ตักไป1สกู๊ป เราก็จะแปะด้วยช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่ง ความที่มันเป็น double ไง double ไง ใส่ช็อกโกแลตชิพก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ เดี๋ยวเราอบนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะ อบที่ไฟ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้แล้วแต่เรา ก็เดี๋ยวจนเค้กเขาสุกอะกี่นาทีแล้วเดี๋ยวมีนามาบอกนะคะ นี่แล้วมีนาก็มีเป็นถ้วยมัฟฟินแบบนี้นะคะ ช่วงคริสต์มาสอะนะ ทำออกมาก็ดูดีนะคะ พวกนี้เราจะต้องใส่ลงไปกันในหลุมคัพเค้กเขานะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเขาจะบานออกนะ มันไม่ใช่ทรง มันไม่ใช่กระดาษทรงแข็ง มันเป็นกระดาษแบบ กระดาษทำทรงมาเฉยๆนะคะ ตัวเนี้ยต้องใส่ลงไปกับหลุมคัพเค้กนะ มันได้อีก3ถ้วยค่ะ แล้วก็ คราวนี้เราจะโรยช็อกโกแลตชิพลงไป Double double อบเลยค่ะ อบต่อจ้ะ เป็นไง อบเสร็จแล้วค่ะ อบออกมาประมาณ 20 กว่านาทีนั่นแหละ 25 นาที เดี๋ยวมีนาจะเอาออกนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไป เพื่อที่จะอบอีกตัวหนึ่ง คือถ้าพิมพ์คัพเค้กเนี่ยนะคะ เขามีความสูงกว่าไอตัวนู้น ระยะเวลาการอบก็ต้องนานกว่านะคะ ตัวนี้อาจจะประมาณ 30 นาทีได้นะคะ ดูเนื้อในนะคะ มีความหวานของกล้วยเนี่ยค่ะ กล้วยที่มีนาบอกว่ามีนาชอบหั่นเป็นชิ้นๆ เห็นไหมแล้วก็มีแบบความแบบหนึบของช็อกโกแลต อร่อยเลยค่ะ บอกเลยว่า สูตรเนี่ยทุกคนต้องลองทำง่าย เอาไปนึ่งก็ได้นะจ๊ะ บอกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ สูตรง่ายๆแบบนี้ โดนใจเด็กๆแบบนี้ หรือว่าโดนใจทุกๆคนแบบนี้ ต้องลองค่ะ มีอะไรในบ้านก็จับสาดใส่ลงไปเลยจ้า